อันนี้เราใส่แต่ขี้ไก่นะครับเพื่อนๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีแพงครับ ทดลองใส่ แต่ขี้ไก่ดูเมื่อก่อน เออแล้วก็ปรากฏว่าลูกเขาก็สวยครับแล้วก็ดกด้วย ก็เลยไม่เคยได้ใส่ตั้งแต่นั้นมาเลย นี่ก็ประมาณนี้ครับที่เราไม่ได้ใส่ขี้ไก่เนี่ย ลูกก็ยาวนะครับ รูปทรงก็สวยครับ เป็นเบอร์สวยเลยครับเนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย อันนี้โดน เถารัด นี่ครับลูกก็สวยอยู่นะแล้วก็เนี่ยก็ออกสองลูกแล้ว ในข้อเดียว ก็สวยนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ต้องแก้ไขตรงน้ำน้ำขัง ก็เลยไม่ค่อยสวยเลยเพราะเหลืองน้ำขังแล้วต้นจะเหลืองครับ อันนี้ต้องรีบเปิดออกต้องรีบระบายออกวันนี้ไม่งั้นก็ เก็บได้ไม่นานนะ แต่เรื่องผลผลิตก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ลูกก็สวยแล้วก็ผลผลิตก็โอเคดกดี ก็เวลาเก็บเราก็จะเก็บเอาขั้วด้วยครับ แม่ค้าเขาชอบให้มีขั้วครับ ที่เก็บ อันนี้ก็มีสองลูกอีกแล้วนะหนึ่งขั้วมีสองลูกนะครับเห็นไหม นี่นะผมจะจับ เอาเอานิ้วชี้อันเนี้ย จับตรงปลายตรงปลายขั้วแล้วก็ดัน นี่ครับ ได้มาทั้งขั้ว ถ้าเอากรรไกรไม่ถนัด กลัวจะไปตัดโดนตะข่ายครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันช้าด้วยนะ ถ้าใช้มือเด็ดก็เด็ดได้ไวกว่าครับ ถือว่าโอเคนะผลผลิตผมว่านะ ใส่ที่ขี้ไก่นี่ก็โอเคละไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยเคมีไม่ต้องอะไรเพิ่มเลย ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยครับ